โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้ผมก็มีอัปเดตพิเศษนะครับมาฝากเพื่อนๆนะ เพราะล่าสุดนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปเช็คในจดหมายเพื่อนๆ ทีมงานเขามีส่งเสบียงรบลอร์ดปฐมกาลมาให้ผมถึง 5 ฉบับด้วยกันนะ แล้วบอกเลยของที่แจกเนี่ยโอ้โห อันนี้คือเยอะโคตรๆครับ ต้องบอกว่าเสบียงอันนี้นะครับ ตอนที่ผมเล่นมันไม่มีเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือทีมงานเขาไม่ได้มีประกาศอะไรเพิ่มเติมนะ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยทีมงานเขาเพิ่งอัปเดตตอนที่เปิดเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับเสบียงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากลอร์ดปฐมกาลเราได้เตรียมเสบียงช่วยเหลือจำนวนมาก ไว้เพื่อทุกคนในการต่อสู้จงใช้ให้ดี เพื่อเผชิญความท้าทายที่กำลังจะมาถึงนะครับ หมายเหตุเสบียงช่วยเหลือจะส่งทุกวันตั้งแต่วันที่ 7 ไปจนถึงวันที่ 11 หลังจากสร้างตัวละครนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ทางเกมเขาเริ่มแจกวันนี้นะครับเพราะนับจากวันที่เซิร์ฟไทยเปิดบอสหมาป่าโลนเกสมันกำลังจะเปิดให้ต่อสู้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เล่นวันแรกเนี่ยมันเปิดไปหรือยังนะครับ โดยไอ้บอสหมาป่าที่ว่าเนี่ยจะเป็นตรงนี้ครับ จุดนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมกดให้ดูหน่อยละกัน คือของผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเคลียร์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกไปไอ้จดหมายเนี่ยเขาส่งมาเพราะทีมงานเขาอัปเดตเพิ่มเติมมาทีหลังนะ ผมเลยได้รวดเดียว 5 ฉบับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังเล่นอยู่นะครับ เพื่อนๆ น่าจะค่อยๆ ทยอยได้วันละ 1 ฉบับนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับคอนเทนต์ลอร์ดปฐมกาลนะครับ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ให้ทุกคนในเซิร์ฟช่วยกันหวดบอส และยิ่งเราหวดบอสได้เร็วเท่าไหร่ ทางเซิร์ฟจะได้ของตอบแทนที่ดีขึ้นเท่านั้นด้วยนะ แต่เอาจริงของรางวัลเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างมากเท่าไหร่เพื่อนๆ เพราะถ้าเซิร์ฟไหนที่เคลียร์ช้านะครับ รางวัลบทลงโทษเนี่ยมันก็จะโดนลดเพชรนะครับ วันละแค่ 100 เม็ดเท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเซิร์ฟไหนเคลียร์ได้ 8 วันนะครับ ของรางวัลที่ได้ก็จะตามนี้เลยนะ จะมีเพชร1,200นะครับ กล่องอาวุธ 120 แล้วก็ตั๋วขาวนะครับให้ 10 ใบ เศษวิญญาณ A 60 ชิ้นนะครับ หรือว่ารวมได้ 1 ตัวนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นฉายานักสังหารหมาป่านะครับ อันนี้คือได้ทุกคนในเซิร์ฟแน่นอน ส่วนถ้าเคลียร์ช้า 1 วันนะครับ อย่างที่บอกไปของทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนเดิมเลย จะโดนลดก็เพียงแค่เพชร 100 เม็ดนะ และรางวัลสุดท้ายนะครับ ถ้าเคลียร์ช้าสุดๆจริง ๆ ซึ่งผมคิดว่าใครที่เล่นช่วงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเกิน 15 วันนะเพราะทุกเซิร์ฟคนน่าจะอัดแน่นกันอยู่แล้วนะครับ น่าจะเคลียร์จบได้ในประมาณ 8-10 วันแหละ ไม่เกินนี้หรอก เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็จบประมาณ 8-10 วันนะครับ ซึ่งของรางวัลต่ำสุดที่จะได้นะครับก็คือเพชร 400 เม็ดนะ ส่วนของอื่นๆที่ไม่ใช่เพชรก็ได้เท่ากันเหมือนเดิมนะ แต่ในส่วนของการจัดอันดับ ranking ครับ ผู้เล่นที่ปั้นตัวมาเยอะนะครับ ของที่จะได้นอกเหนือจากชาวบ้านทั่วไป ก็จะมีหินแดงเพื่อนๆนี่เลยนะครับแต่จริงๆหินแดงเนี่ยก็ไม่ต่างมากนะเพราะช่วงหลังทีมงานเขามีขยายคอนเทนต์จากหินแดงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ที่ limited จริงๆก็คือฉายาเพื่อนๆคนที่ติด top 1-20 นะครับจะได้ฉายาพิเศษนักสังหารหมาป่าสีแดงตรงนี้นะและคนที่ติดอันดับ 1-200 นะครับก็จะมีกรอบพิเศษนะครับเดือดดาลจรจัดแถมให้อีกด้วยนะ ก็แน่นอนว่าของผมก็มีเพื่อนๆนี่เลย นักสังหารหมาป่านะครับ <laughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารางวัลเสบียงที่เพื่อนๆจะได้ใน5วันเนี่ยได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับตรงนี้ผมก็ไปคำนวณมาแล้วเพื่อนๆจะได้สมุด EXP นะครับรวมแล้วทั้งหมด6,100,000 EXP เพื่อนๆแล้วก็จะได้ขวดยาม่วงรวม 5,400 ขวดครับได้เพชรรวมอีก 6,000 เม็ดนะแล้วก็สุดท้ายตั๋วสุ่มกาชานะครับจะเป็นตั๋วขาวให้อีก20ใบนะครับบอกเลยอันนี้คือแจกเยอะมากเพื่อนๆตอนที่ผมเล่นเนี่ยไม่มีบูธให้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นเซิร์ฟไทยผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าตอนที่ผมเล่นเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ของแจกนะครับหลังจากที่เปิดเซิร์ฟไทยเนี่ยทีมงานเขาขนมาเพียบเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกัน นี่เลยครับของที่จะได้ทั้งหมดนะครับเพชร 6,000 ตัว 20 นะครับขวดม่วง 5,400 แล้วก็ EXP 6 ล้าน1นะ และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบอสโลนเกสนะครับผมได้มีทำคลิปตอนที่ผมหวดบอสไว้ในช่องด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตอนจบคลิปนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้จบก็สามารถกดต่อได้เลยนะซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักหน่อยนะนี่ครับก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะตอนที่ผมหวดเนี่ยนี่ทีมที่ผมใช้นะครับจะมีเป็นสโมกี้นะครับโทรานน้องโคโค่นะครับโอดี้แล้วก็ตัวสุดท้ายใครอ่ะมารีลีเหรอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเร่งหน่อยตัวสุดท้ายผมใช้ตัวอะไรวะ ไหนว่าตัวสุดท้ายทำไมผมไม่ลงสักทีเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ครับมารีลีนะใช่ตัวสุดท้ายผมใช้มารีลีนะครับแล้วก็ artifact ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น artifact ดาวตกนะใครที่อยากจะดูตอนผมหวดนะครับเพื่อนๆก็ไปดูคลิปนี้กันได้นะอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือจะบอกว่าไอ้บอสปฐมกาลเนี่ยเพื่อนๆณปัจจุบันนะครับมันมีทั้งหมด3ตัวนะซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยหลังจากที่เซิร์ฟมันเปิดไปจนถึงช่วงเวลาตีบอสปฐมกาลตัวที่2นะครับทีมงานเขาอาจจะมีแจกแพ็กเกจบูธแบบนี้ให้อีกรอบหรือเปล่านะเพราะตัวแรกเนี่ยจะเป็นบอสหมาป่านะครับส่วนตัวที่2มันจะเป็นบอสหมีครับบอสหมีอยู่ตรงนี้นะ นี่เลย บอสหมีเนี่ยผมก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไงหมาป่ากับหมีต้องได้หวดอยู่แล้ว เพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นบอสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบอสที่แบบต้องผ่านเนื้อเรื่องนะมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะนี่เลยบอสหมีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมีแจกบูธก๊อกที่2หรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้นะและแน่นอนถ้ามันแจกเนี่ยผมว่าขั้นต่ำน่าจะได้เท่าบอสหมานะไม่น่าต่ำกว่านี้นะครับแต่ที่จะลุ้นก็คืออาจจะมีโอกาสที่ทีมงานเขาจะแจกมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่3นะครับมันจะเป็นบอสแมลงเพื่อนๆไอ้บอสแมลงเนี่ย บอกตรงๆนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผู้เล่นเซิร์ฟไทยอ่ะจะได้เล่นหรือเปล่านะครับคือผมไม่ชัวร์ว่าตอนที่มันขึ้นซีซั่นใหม่นะครับผู้เล่นเซิร์ฟไทยมันจะเป็นซีซั่นเดียวกับพวกผมหรือเปล่าหรือผู้เล่นเซิร์ฟไทยจะต้องมาเล่นซีซั่น Song of Strike ที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก่อนนะอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวยังไงเราอาจจะต้องรอวันที่9เดือน19อีกทีนึงนะครับทีมงานเขาน่าจะมีประกาศเพิ่มเติมนะก็สำหรับบอสตัวสุดท้ายที่ผมหวดนะครับก็จะเป็นบอสแมลงครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาหน่อยแล้วกัน จะเป็นไอ้ตัวนี้นะ ก็บอกเลยว่าบอสแมลงเนี่ยเพื่อนๆคือติดอันดับยากมากครับเพราะบอสตัวนี้มันไม่ได้สู้เฉพาะเซิร์ฟเราแล้วนะมันจะเป็นสู้แบบแบ่งเขตนะครับแล้วเขตที่ผมเล่นอยู่มันรวมทั้งหมด5เซิร์ฟด้วยกันนะผู้เล่นโหดๆจากเซิร์ฟต่างๆเนี่ยมันจะมาอัดแน่นกันอยู่นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปด่วนนะครับมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบเกี่ยวกับของรางวัลที่ทุกคนน่าจะได้รับเพิ่มเติมใครที่กำลังขาดเพชรทีมงานเขาก็มีช่วยเพื่อนๆอีก 6,000 เม็ดนะและยังมีตั๋วขาวให้อีก 20 ใบด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスターズ。